สวัสดีค่ะ อาหารเจมังสวิรัติอร่อยง่ายๆสไตล์กัญญาภัทรนะคะ วันนี้นำเสนอเมนู ผักกาดจอนะคะ ผักกาดนี้นะคะ ตอนนี้ออกเยอะเลยค่ะ แล้วก็ราคาไม่แพง จริงๆแล้ว เขาอาจจะใช้ต้นที่มันมีดอกนะคะ แต่หน้านี้มันยังไม่มีดอกค่ะ เราก็เอามาทำได้นะคะ วัตถุดิบและเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีขาเห็ดเจค่ะ มะเขือเทศนะคะ เพื่อเพิ่มความเปรี้ยวค่ะ แล้วก็นี่นะคะที่สำคัญเลยก็คือ ถั่วเน่าแผ่นนะคะ จริงๆแล้ว เขาจะทำมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเราเอามาตำนะคะ ให้ ให้ป่นค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ลงไป มันเป็นอาหารทางเหนือนะคะ เขาจะใช้ถั่วเน่าแผ่นกัน แล้วก็จะมีหอม กระเทียมบุบกะปิเจ ซอสและซีอิ๊วขาวนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ โดยใส่ซุปก้อนลงไปหนึ่งก้อนค่ะ เพื่อเพิ่มความกลมกล่อมนะคะ แล้วก็ใส่กะปิเจลงไปนะคะ จากนั้นก็ทำให้ กะปิเจละลายในน้ำ ที่เราต้มก่อนนะคะ ใส่ขาเห็ดเจลงไปนะคะ จากนั้นก็ใส่หอมและกระเทียมบุบลงไปค่ะ ก็ใส่ผักลงไปนะคะ ต่อด้วยมะเขือเทศเลยค่ะ มะเขือเทศนี้จะทำให้น้ำมีรสเปรี้ยวนะคะ ปรุงรสนะคะ โดยการใส่ถั่วเน่าแผ่นที่เราบดแล้ว ลงไปนะคะ สองช้อน เติมซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ สองช้อน แล้วก็ซอสนะคะ สองช้อนค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ปิดฝาค่ะ เราให้ผักสุกก่อนนะคะ ค่ะ เมื่อเราปรุงรสตามใจชอบแล้วนะคะ ก็รอจนผักสุก ก็รับประทานได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ผักกาดจอ มังสวิรัติ ผักกาดจอมังสวิรัตินะคะ คุณสามารถทำเองได้ง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ ได้คุณค่าทางโภชนาการสูงนะคะ จากผัก แล้วก็เห็ดมะเขือเทศ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ